ปวดเราแล้วเราก็ร้องไห้เยอะเหมือนกัน
<laughs>
เขาจะได้ให้กำลังใจเราไง
บ่เอาก็เลยมาให้กำลังใจกัน
ใช่
อ่า เป็นจั่งใดก็วังหนึ่งหัน ผมสั้นพี่เจนนี่เฮ็ดผมร่อนว่าติ
อืมผมถามเขาว่า
อยากอยากอยากได้ผมยาวคือเอ่อคือคือแม่
มันทำไม่ได้หรอ
แล้วแม่บอกว่าไง
บอกว่าให้ให้ไปรับยา
มาให้กำลังใจแม่ใช่ไหม
ยกอาบน้ำก่อนใช่ไหมโอเค
ดูหน้าแม่สิลูกให้กำลัง
นี่นี่
เพราะ
ใจ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากำลังเข้าถึง
จริงๆอาบน้ำอ่ะ
feel ละ
เราจะไม่ได้ใช้
เข้าถึง feel ละ
ฮะ
อีกไม่นานเกินรอ
เพราะว่ามันเป็นงอกใดๆอยู่ตอนนี้
ไหน
ของจริงเขาไม่พึ่งน้ำตานะน้ำตาเทียม
คือผมตัดอะผมจะเอามันลอยอยู่
ฮะ
เขาร้องสดเลย
แต่ผมอยากทำเพราะว่าแค่เป็นประเด็นเฉย
ไปเขาเก่งเนาะ
วันนี้เราพูดได้เรายังไม่เรายังไม่ได้ร้องเลย
ได้เดี๋ยวหนูขอจำเรื่องก่อน
ๆโอเค
เริ่มกับจะจำ
ถ้างั้นถ้างั้น
วันต่อไปยังไม่แน่
ติ่งติ่งเพิ่มตรงนี้ให้ให้พี่เอกนะลูกก็คือพอตัดจากคัดข้างในรับข้างนอกวิ่งออกมา
อะ มาให้กำลังใจแม่บักมังกร
หนึ่งคัดรับนี่เคาะเคาะเคาะแล้วก็วิ่งกลับ
นี่
อืมอืมได้
เบื้องหลังการถ่ายทำพี่น้อง
แต่ว่าไม่ไม่แค่เคาะอย่างเดียวพอ
วัดนวัดชอบ
นี่ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าเราถ่ายวิ่งกลับเราตัดเราใช้ไม่ถึง
ส่วนสิได้ออกมาเป็นหนัง
เพราะไม่งั้นเนี่ย
ไว้ให้กำลังใจบักมังกรเด้อ
เราจะวิ่งออกจากห้องแล้วเราไปเข้าห้องเลยมันมันคัดชนห้อง
ผมอยากทำผมแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
จะทำจะทำวัน
แบบเขาเรียกอะไรนะ
เป็นยังไงเจ้าของพานแล้ว
สบายแล้วตอนนี้แค่วันนี้นะใช้แค่คำว่า
<laughs>
ไปถาเบิงเด้ถาเบิง
วันดี
อ่ะเขาพี่
เจ้าท่าเบิงบ่
แม่บอกว่าถ้าเบิ่งเด้อเนี่ยแม่เธอ
แมน
อืม ตอนนี้นะคะ
ไอ้เจ้านี่มันช่วยวันนี้หวังหัวได้ เจ้านี้มันจะยาวว่าปกติ
อ่ะ สำบายเลยแม่นบ่มื้อนี้
สบายแล้ววันนี้แค่
แมน
เบิดแล้วแม่นบ่
วันนี้นะแค่วันนี้วันต่อไปเราไม่รู้
ฮะ
อืมกินน้ำตา
น่ะพุ่นน่ะเมื่อกินน้ำตา
ใครทำทำไมไปกินน้ำตา
ฮะ
กินน้ำตาทำไม
ถามออกัสดิ
ไม่ไม่เป็นไม่ใช่มันไม่ใช่เสียงผมด้วยซ้ำ
ถามยูสุ
ยูสุฮะ ยูจินหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยูสุเหรอ
หมาที่บ้านอ่ะ
หืม
อันนั้นมันบะหมี่หรือเปล่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เก่งมากลูกชาย
บะหมี่ก้อนละสองหมื่น
อ่ะ
อืม
ทำไมถึงต้องแฮปซียี่สิบเอ็ด